หาย
นี่หลับปะวะเฮียหลับแน่เลยเฮีย
กูว่าหลับแน่เลยว่ะ
หลับแล้วเพื่อน หลับไหวอย่างเงี้ย
ล้ำเลือดสวนใช่ไหม
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้มัน
โอ้โหนั่นเกอร์หมุนนานมากไอ้เหี้ย
ไป
ดูดิ
มันทำอะไรอ่ะอันนี้มันทำอะไร เอาฮะ
อ้าว
แม่งหลุดมานี่เลยอ่ะทำไมมันหลุดมาตรงนี้
แต่ไม่ไหวว่ะ
บอสอะมีโอกาสตายเว้ยแต่ลูกเจี๊ยบอาจจะตายไหม
โอ้บอสไม่ตายเออดู
เข้าทาง แตกแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮีย
มีสโลรู้เรื่องเหมือนกันเว้ย
โอ้ย
ที่มี
ไม่มีเฮีย
โอ้ยเฮีย โอ้ยเจ็ดร้อยเฮีย ว่าละเฮียกูว่าหลับละโอ้แลนเกอร์ โอ้ โอ้เพื่อนตายละตายละตายละโอ้โอ้แลนเกอร์โอ้
โอ้แต่แลนเกอร์ไม่ยิงเลยว่ะ
ไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ย
นิดเดียวนิดเดียวโอ้
เอ้ยเฮียคอมมานเดอร์โดนสลับไอสัตว์ เว้ยเฮียขายเลยมึงสัตว์
ไอ้บอสที่นี่มันเป็นแล้วมันมาสองรอบเลยเนี่ย
เฮียมืด
หลายรอบนะไอ้ที่แม่งเป็นตัวเดียวที่แม่งมาสองรอบ
แหน่งวางโคตรยากไอ้เฮียเอ้ยเออวางได้อยู่ ลองลองดูด้วยเผื่อตัวสำคัญโดนสลับอ่ะ
โอ้โห นี่เหมือนจะสลับปะว่าละ ว่าสลับนะเป็นไปได้ อ๋อไม่สลับนี่หว่ามันเป็นอันนี้เพอร์สูตร วางเสียวครบอย่างวะ
ผมแม่งวางครบไปแล้ว ปรับเป็นแดงนะ
โอเค
เฮ้ยยังไม่มี debuff เลยสแปมเลยแล้วกันเนี่ยเผื่อ debuff มา
เริ่มแหลกแล้วไอ้เหี้ย
ซื้อปืนอยากซื้อนะเตรียมกระสุนละ
เออว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยนั่นมันไอ้เหี้ยนั่นมันไม่เสกมอนใช่ปะเกิดมามันมีมอนอยู่แล้วปะ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อย่างนี้กูต้องทำอย่างนี้อะไร
อืม
นี้กูต้องหาทำตัวอย่างนี้แล้วไว้
ทำตัวยังไงวะ
ก็น่าจะรู้ว่ากูจะทำอะไร
เมื่อนั้นจริงๆก๊อป turret ก็เก่งนะเว้ย
เนี่ยกูก็จะทำอย่างนี้
ว่าแล้วเฮีย
แล้วกูก็ปรับ กูก็ปรับเป็นสีแดงไว้ มึงมาอ่ะ มึงมาเลย
เฮ้ยมาถึงอย่างรวดเร็ว
เร็วนะทำเป็นเล่นไปเฮียรอบเนี้ย เงินไม่พอไอ้เฮียเงินไม่พออัพ Gatling ไอ้สัตว์
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอพออยู่พออยู่กูเชื่อว่าพอโอ้โห
เอาอะไรดี
นี่เหรอ
อันนี้แหละไอ้เหี้ยอันนี้แหละไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีอะไรให้มึงเลือกแล้ว
แต่มูลกูว่ามันวิ่งเร็วอ่ะ
Focus everything we have on X O. We need to stop him here. Otherwise, everyone will be in danger. Grab the batteries around the area and load them into the cannon.
เอ้ยรอบนี้ Bowler หลับแล้วว่ะ
แต่เราโดนระยะดิ
เฮ้ยทำไมมัน
โอ้โห โอ้ดูมันลดระยะดิ
โอ้เกมเกมไม่ให้วางตัวละครไอ้เหี้ยเอ้ย มันแม่งบังคับไม่ให้กูวางตัวละครกันนะ
มันลดระยะเหี้ยมากอะ
อืมระยะเฮียเกิน
ยิ่งนะ
เก็บกระสุนด้วย
ใช่ ไม่เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวกูโฟกัส
พยายามเดิน พยายามเดินหาอยู่
รอบนี้เร็วๆนะรอบนี้เร็วๆนะรอบนี้เร็วๆนะ
ไอ้เหี้ยดีเจกู ไอ้ดีเจกูอยู่ตรงนี้เลยวะอ่ะดีเจกูอยู่นี่เลยวะเพื่อนอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยกระสุน
แม่งแม่ง buff ให้แบบเต็มที่เลยเพื่อนแม่ง buff ให้ Accel เต็มที่
อืม สวยสวยสวปสวปไม่เหี้ยนะรอบนี้
อันนี้อันนี้กูได้อะไรมาเนี่ย
นี่รอบนี้เร็วๆนะเว้ยเหี้ย
โอ้แม่งเสกมอนตรงนี้เพื่อน
ทำเป็นเล่นนะ
โอ้แต่ Accel ตีไม่ถึงว่ะ turret ก็ตีไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรมี Gatling เว้ยเหี้ย
อ่ะกูกดอันนี้ละโอ้ มันเลือดเท่าไหร่ไหนอ่ะเลือดหนึ่งพันเนี่ยโคตรน้อยเลย ยิงได้ปะ
ยิงอยู่
สวยสวย
มันยิงช้าเฉยๆแอนิเมชั่นอะ กดออกไปแล้วเฮียแต่มันยิงช้าเฮีย
ถ้าเหลือล้านหนึ่งแล้วถึงแผ่นสองอ่ะกูว่าไหวเลย จริงๆไอ้เหี้ย turret ก็ยังไม่ได้โดนยิงทุกตัวนะยังไม่ได้ยิงทุกตัว
มันลดระยะเฮียเกินมอนอะ
commander commander กูไปอยู่นู่นหมดเลยไอ้เหี้ยเปลี่ยนก่อนเลยสัตว์
โหที่ target มันเยอะมากเลยเพื่อนเต็ม มึงมันมันมันดูเหี้ยอะไรไม่ออกเลยเพื่อน ไม่รู้กูก๊อปอะไรมาอะตอนนั้น คือแบบมันมันมันเยอะอะ นั่นก็อยู่ตรงตีนนี่นะ
เดี๋ยวมันจะมีชาร์จอีกรอบหนึ่ง ยังวะกวนตีนจังวะไอ้เฮีย
โอ้ยเซลกูไปอยู่นู่นหมดเลย ขายก่อนเลย รอบนี้ไหวรอบนี้ไหวรอบนี้ไหว
สเกลใครเนี่ยตรงนี้ สเกลใครเนี่ยตรงนี้ไอ้เหี้ย
เอามาวาง
นี่ตอแหละ
ตัวไหนตีไม่ถึงดูหน่อยนะเว้ยเพื่อน
เออ
เฮ้ยรอบนี้ดีเว้ยเฮียโดนลดระยะแล้วเราไม่โดนตรงนั้นอ่ะ
อืม
ไม่โดนตรง Accel อ่ะ
นั่นแหละ
กูไอ้ตรงนี้กูต้อง
โอ้
buff damage มีสองที่ตอนนี้เพราะว่า
วันไหนตีไม่ถึงก็ย้ายอ่ะ
ย้ายเลยก็ได้นะย้ายเลยก็ได้นะย้ายเลยก็ได้นะ
มีอย่างนี้ไหวเหรอ นี้ไหวป่ะเพื่อน
โอ้ได้อยู่นะ
ว่าไหวนะเว้ย
ถ้ามันไม่ทำเหี้ยอะไรแปลกๆถ้ามันไม่ทำอะไรแปลกๆนะ ขายเซลล์ก่อน แต่ตรงด้านหน้านี่ก็น่ากลัวนะจริง
โอ้โหอัพเสร็จโดนสวปไอ้เหี้ย แม่มึงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูโอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ยกดปืนไม่ไปเฮีย เว้ยเฮีย
กู buff damage ตรงนี้อยู่
กูก็บัฟให้อยู่บัฟให้อยู่บัฟให้อยู่
อัพเสร็จโดนสวปเลยต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย
สักทีเหอะไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้เหี้ย
สักทีเหอะไอ้สัส
โอ้ยโอ้ชนะแล้ว โอ้
กูดูในเรื่องก่อนนะ เรื่องก่อน
โอ้
ดูในเรื่อง
ยเชย
ไหนๆก็ชนะกูขอดู ขอดูในเรื่องก่อนไอ้เหี้ยไหนๆก็ชนะแล้วไอ้สัตว์
โอ้
ขอดูนี่
เฮีย
พวกกูจะเอาวันนี้ว่ะกูจะเอาวันแกตลิงไอ้เหี้ยโอ้ damage ไอ้สัตว์ ห้าแสน
ไหนดู
โอ้
เหี้ย
โห
เอาเอาไอ้เหี้ยอะไรนะ
เอา
อ๋อ อ๋อเชื่อมจิต
สู้กันเองอีกแล้วสู้กันเองอีกแล้ว
สรุปก็คือไอ้เหี้ยนี่เก่งมากๆเลยใช่ไหมสรุป
อืม
อ๋อไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่ชี้น้อง เจสเตอร์ไม่ช่วยไอ้เหี้ย เออมันก็ยืนมองไง
นี่ไง The Forsaken
เอ้าอะไรวะสรุปใครแพ้ใครไหนเนี่ย
The Fallen
อ๋อไป
ฮะ
เอาเอา
แล้ว
อะไร
เอา
โดนตอก
อะไร
โดนตอกแล้วไอ้เหี้ย โดนจับทำ เรียบร้อยแล้วมึงเนี่ยโดนจับ
กูว่าคอมมานเดอร์ตัวร้ายแพทหน้าแน่เลย
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้
คอมมานเดอร์กูโดน
อ๋อกลับบ้านเลย นี่กลับบ้านเลย
คอมมานเดอร์โดนใช่ไหม
แน่นอนเลยเพื่อน มึงโดนแล้วเนี่ย
ว่าเนี่ยตัวร้าย patch หน้าเลยคอมมานเดอร์กูเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โหแม่ง โหแม่งพูดโคตรเหี้ยเลยสัตว์ เธอ
ไม่รู้กูฟังแค่ว่าเกิดอะไร
ทำไมทำไมด้านบนแตกคุณคุณว่าเหมือน Solo Leveling เลยวะไอ้เหี้ย
ท่าน ท่านเอ็กโซ
กูว่าเพื่อน คอมมานเดอร์คอมมานเดอร์หญิง ตัวร้าย patch หน้า
ท่านเอ็กโซ มันเขียนว่าอะไรวะท่านเอ็กโซ หลอดเอ็กโซ
หลอด หลอดไอโซ
หลอดเอ็กโซไอ้อะ คือกูกูได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ข่าวเลยอะ
จอกูดำ อะไรกันนี่กูเล่นผ่านจริงๆใช่ไหม ฝันหรือเปล่าเฮีย
เฮ้ยเราฝันไปหรือเปล่าวะเฮีย
ไอ้เหี้ยว่าแล้วแม่งต้องเราต้องเล่นสู่ตัวเองจริงๆไหม
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่มีภาพ สุดตัวเองเจ๋งสุดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตามกระแสเกินไปไหวกับลันเกอร์เป็น
เออ
เกอร์ เป็นอะไรกับลันเกอร์นักหนา
มาแล้ว
โอ้โห
โอ้
My God bro
ย my god
เออคิดว่ากูแพ้
เอ้
อ๋อในตัวละคร
ยชนะแล้ว
ในตัวละคร ในตัวละคร
โอ้
ในตัวละคร
เฮีย